ชาวเน็ตโวย แมทธิวดีน ทำเกินไปไหม ไล่น้ำรพีภัทรกลางรายการ 10Fight10 มีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นทุกอาทิตย์สำหรับเวทีมวย 10Fight10 Season2 ที่เกิดขึ้นในคู่ชกล่าสุด บอลอัศนัยทีมดำ และเต้นันทศัยทีมขาว กลายเป็นเรื่องราวดราม่าเมื่อมีชาวเน็ตไม่พอใจแมทธิวดีน พร้อมกับถล่มเละ โดยเรื่องราวดราม่านั้นเกิดขึ้นในช่วงตอนพักยก โดยน้ำรพีภัทรได้เข้ามาที่มุมขาวตอนเต้นั่งพัก แล้วพูดขึ้นมาว่า พี่เต้นี่น้ำเองนะ จากนั้นแมทธิวดีนจึงได้พูดขึ้นมาว่าให้น้ำออกไปก่อน ให้ไปนั่งก่อน คนเยอะแยะ พร้อมทั้งยังตะโกนบอก เฮ้ย เอามันออกไป ให้นั่งข้างล่าง จากนั้นดราม่าก็เกิดเพราะเหล่าชาวเน็ตที่ได้ดูรายการสดๆนั้น ก็ได้พากันถล่มคอมเมนต์ พร้อมกับแสดงความไม่พอใจ กับการกระทำของแมทธิวดีน ว่าพูดรุนแรงเกินไปหรือเปล่า ทำให้น้ำเสียหน้าเลยนะ ไม่ให้เกียรติน้ำเกินไปไหม บ้างก็บอกว่าทำไมต้องไล่พี่น้ำขนาดนั้นครับ บอกดีๆก็ได้มั้ง และอีกมุมหนึ่งนั้นกลับมองว่าสิ่งที่แมทธิวทำนั้นถูกแล้ว เพราะน้ำเองไม่ใช่โค้ชไม่ได้ไปฝึกสอนเขาจะเข้าไปยุ่งทำไม
อะนะ
นะเขาโดนแล้วนะ
เขาจุกแล้วนะเมื่อกี้
เรานำ19นะ นำได้19นะยกนี้นะมันจะดึงนะ
ไม่หานไม่หาน พี่เต้น้ำเองนะน้ำเองนะ
โอเคโอเค นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนมึงนั่งก่อนคนเยอะเฮีย เอามันออก เฮ้ยเอามันออกไป
ใจเย็นนะ
มันมานั่งข้างล่าง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ